เลขเด็ดคนวางเลขสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางหวยลาวค่ะ ประจำวันที่ 15 ตุลาคม 2563 กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปหวยลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ 15 ก็เป็นหวยลาวพัฒนาเท่านั้นนะคะสำหรับลาวอื่นๆ คุณผู้ชมสามารถไปดูของฮานอยปกติกับ VIP นะคะ ตารางนั้นสามารถใช้ร่วมกันได้หลายหวยนะคะ เพราะว่ามันจะเข้าถี่กว่าเป็นตารางคลาสสิกนะคะ ที่ใช้ร่วมกับหลายหวย เรามาดูผลของงวดที่แล้วสำหรับหวยลาวพัฒนานะคะ งวดที่แล้วนะคะให้เด่น 1 และรอง 7 นะคะ หวยออกนะคะ 81443 นะคะ 81443 ข้างบนออก 443 นะคะ ข้างล่างออก 14 นะคะ ดิฉันให้ระบบนี้นะคะ ผลข้างล่างจะไม่เหมือนกันค่ะ ให้เป็นระบบ 4 ตัวนะคะ ซึ่งได้แค่เด่น 1 นะคะ ต้องขออภัยนะคะ ได้แค่เด่น 1 เนื่องจากว่าในตารางของดิฉันไม่มีเลข 4 ค่ะ เลข 4 ตัวเดียวนะคะ เพราะว่ามีเลข 1 กับเลข 3 มานะคะ แต่ว่าขาดเลข 4 ตัวเดียว ต้องขออภัยนะคะ ที่ได้แค่เด่น 1 นะคะ ซึ่งงวดนี้ก็จะยังคงมีชุดวัดใจให้นะคะ แต่ชุดวัดใจให้ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเข้าเสมอไปนะคะ เป็นตัวเลขที่มันเด่นมาดิฉันก็ให้ตามสถิติที่มันเด่นนะคะ เป็นเพียงแนวทางกันนะคะ และสำหรับหวยรัฐบาลนะคะ หรือหวยไทยนะคะ ก็ลงให้แล้วนะคะ ลงให้แล้ว เพราะว่าดิฉันจะลงให้ก่อนหวยออก 2 วันนะคะ เผื่อว่าเลขเต็มเลขอั้นคุณผู้ชมจะได้ไปหาไปซื้อกันเอาไว้ก่อนนะคะ ก็ให้เป็นแนวทางกันไปแล้วนะคะสำหรับหวยไทยในงวดนี้นะคะ ลงที่ช่องนี้นะคะ ส่วนช่องที่ลงหวยฮานอยจะเป็นช่องคนวางเลข Channel นะคะ คนละช่องกัน ดิฉันมีช่องนี้เอาไว้สำรองให้กับช่องคนวางเลข Channel เนื่องจากว่าถ้ามีปัญหาเราจะได้ย้ายมาที่ช่องนี้นะคะ เรามาดูตัวเลขในตารางของฮานอยไม่ใช่ฮานอยดิฉันก็ลืมของลาวพัฒนากันนะคะ ตัวเลขนะคะก็จะมี 1 6 0 2 3 7 ค่ะ 160 237 นะคะ เป็นตัวเลขที่ทางช่องเก็บสถิติได้ค่ะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณนะคะ จึงไม่มีสูตรค่ะ และขอเรียนชี้แจงนะคะว่าทางช่องไม่มีการเปิดกลุ่มใดๆทั้งสิ้นค่ะ ให้ฟรีทาง YouTube เท่านั้นนะคะ และส่วนลิงก์ใต้คลิปนะคะ เป็นลิงก์เพจ Facebook ของทางช่องค่ะ ไม่ใช่เพจ Facebook สิคะ เป็นลิงก์ของช่องคนวางเลข Channel ค่ะ เป็นช่องหลักนะคะ ช่องนี้เป็นช่องสำรอง ถ้าคุณผู้ชมอยากดูหวยฮานอยก็ไปได้ที่ช่องคนวางเลข Channel นะคะ จะลงไว้3ฮานอยนะคะ 2 ตาราง เรามาดูเด่นและรองของลาวพัฒนากันนะคะ ลาวพัฒนานี้ออกทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะคะ ไม่ได้ออกทุกวันนะคะ ทุกวันจันทร์และวันพฤหัส บางท่านไม่รู้ว่าลาวพัฒนาคือลาวอะไรนะคะ ที่ออกวันจันทร์และวันพฤหัสเวลา สองทุ่มครึ่ง นะคะ เด่นนะคะ เด่นก็จะเป็นเลข 1 ค่ะ และรองก็จะเป็นเลข รอง2นะคะ เด่น1และรอง2นะคะ ตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอเกิดจากการเก็บสถิติค่ะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ต่อไปจะเป็น ชุดเด่นชุดกันนะคะสำหรับชุดเด่นชุดกันนั้น ดิฉันก็จะนำมาจากตารางนี้นะคะ นำมาจับคู่วินกันค่ะสำหรับท่านที่จับเป็นนะคะ ก็นำไปใช้ได้เลยนะคะสำหรับ ท่านที่จับไม่เป็น ดิฉันขออนุญาตจับคู่ให้นะคะ และจะจับเป็นชุด2ตัวเท่านั้นนะคะ สำหรับ3ตัว4ตัว5ตัวคุณผู้ชมต้องนำไปจับเองนะคะ ดิฉันจะจับเป็นชุด2ตัวเท่านั้น แล้วก็จะมี ชุดวัดใจให้นะคะ เป็นเลขที่มันเด่นที่สุดแล้วดิฉันจะมาจับเป็นชุดวัดใจให้ แต่ก็ไม่รู้ว่างวดนี้ชุดวัดใจจะเข้าหรือเปล่านะคะ เขาก็หยุดมานานแล้วนะคะสำหรับชุดวัดใจ ก็ไม่รู้ว่าจะมาให้หรือเปล่านะคะสำหรับชุดวัดใจในงวดนี้ ชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นก็จะมี ในชุดเด่นนะคะ ในชุดเด่น ก็จะมีชุดวัดใจนะคะ อยู่ 5 ชุดนะคะ อยู่ 5 ชุด ชุดวัดใจนี่ไม่ได้มีให้กันทุกงวดนะคะ แล้วก็ไม่ได้ว่าจะเข้าเสมอไปสำหรับชุดวัดใจนะคะ ดิฉันให้ตามสถิตินะคะ สถิติที่มันเด่นมายังไงดิฉันก็ให้ไปอย่างนั้นนะคะ ช่วงหลังๆมานี้เขาไม่ค่อยมีนะคะ ชุดวัดใจ คุณผู้ชมที่จะนำตัวเลขของดิฉันไปใช้นะคะ เอาแค่พอสนุกสนานกันนะคะ อย่าทำให้ตัวเองลำบากนะคะ โปรดใช้สติในการวิเคราะห์นะคะ 26 นะคะ มันจะช้าหน่อยนะคะ เพราะช่องนี้ดิฉันไม่มีคอมเมนต์ ดิฉันต้อง ดูให้มั่นใจว่าดิฉันเขียนถูกนะคะ ไม่เหมือนช่องคนวางเลข Channel ช่องนั้นจะคอมเมนต์ได้อยู่นะคะ อย่าลืมนะคะว่าหวยไทยดิฉันลงให้แล้วนะคะ ลงให้แล้วที่ช่องนี้นะคะ ลงให้ไปแล้ว ดิฉันจะลงให้ล่วงหน้า2วันสำหรับหวยไทย เพื่อป้องกันเลขเต็มเลขอั้น จะได้มีเก็บกันเอาไว้ก่อนนะคะสำหรับหวยไทย สำหรับชุดวัดใจในชุดเด่นนะคะ จะมีอยู่5ชุดนะคะ ซึ่งก็จะมีชุดดิฉันไม่วงให้นะคะ คุณผู้ชมที่ดูกันมานานจะรู้ว่าดิฉันไม่วงให้นะคะ ชุด16 10 12 26 และ20ค่ะ16 10 12 26และ20นะคะ5ชุดวัดใจนะคะที่อยู่ในชุดเด่นนะคะ และก็จะมีอยู่อีก1ชุดวัดใจนะคะที่จะอยู่ในชุดกันนะคะ จะมีอีก1ชุดวัดใจ คุณผู้ชมก็ต้องรับกับความเสี่ยงนะคะ ยิ่งตัวเลขน้อยชุดเท่าไหร่คุณผู้ชมก็ต้องรับกับความเสี่ยงเท่านั้นนะคะดิฉันให้ตัวเลขชุดวัดใจจากการที่มันเด่นนะคะ จากสถิติที่มันเด่นมา และตัวเลขก็สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับท่านที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของทางช่องนะคะโปรดกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่และฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะกำลังใจที่สำคัญของทางช่องก็เพียงแค่ท่านกดไลค์กดแชร์นะคะ เรามาดูชุดกันกันนะคะสำหรับชุดกันนะคะของ หวยลาวพัฒนาในงวดนี้นะคะ ในชุดกันนี้จะมีอยู่1ชุดวัดใจด้วยนะคะ ทั้งหมดมันจะเป็น6ชุดวัดใจค่ะ03 07และ37ค่ะ สำหรับชุดวัดใจในชุดกันนะคะชุดวัดใจในชุดกัน ก็จะเป็นชุด60นะคะชุด60ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ